มาครับวันนี้ช่างกุญแจเอชินจะมารีวิวนะครับการโปรแกรมรีโมทนะครับเพิ่มของ Mitsubishi Mirage นะครับลูกค้าแจ้งมาว่า เหลือแต่กุญแจดอกธรรมดานะครับรีโมทได้ล่วงหายไม่ต้องตกใจไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ เพียงโทรหาช่างกุญแจชินนะครับ มาบริการถึงที่ตรงลานจอดรถเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้ที่สำคัญนะพอเราทำใหม่นะครับ จะได้ทรงที่เป็น pop-up พับเก็บได้ความแข็งแรงสวยงามดีกว่าตัวที่มาจากโรงงานด้วยนะครับ สังเกตเวลาเราไม่ใช้งานเนี่ยครับเราก็พับเก็บใช้งานดิดมาอย่างนี้ปึ้งนะครับ ตัวรีโมทเรา test ดูนะครับก่อนส่งมอบ กดปึ๊บนะครับ ไฟขึ้นนะครับอันนี้นี่คือล็อกนะครับมา กดล็อกครับนี่นะครับล็อกโอเคกดล็อก มา test สตาร์ทครับคันนี้มาเข้ามาข้างในนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับเหยียบเบรกเหมือนเดิมดูตำแหน่งแจที่ เสียบกุญแจเข้าไป IGN เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นอันว่าได้เครื่องฟิตสตาร์ทติดทุกคันแน่นอนนะครับสำหรับกุญแจเรานะครับ ถ้าเครื่องไม่ดีนะครับทำกุญแจให้ตายก็สตาร์ทไม่ติดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับก็ต้องสมบูรณ์นะครับ โปรแกรมรีโมทเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่เราก็ กดล็อกให้ลูกค้าไป ลูกค้าไปช้อปปิ้งในห้างอยู่นะครับ ก็เป็นอันว่าสมบูรณ์แบบในการโปรแกรมดอกเพิ่มของ Mitsubishi Mirage เป็นที่เรียบร้อย ถ้าลูกค้าท่านใดมีปัญหาเรื่องกุญแจ โทรมาครับ 0838978964 นะครับตอนมีรถ mobile support 24 ชั่วโมงตามเบอร์นี้เลยนะครับ นี่เลย นะครับช่างกุญแจเอชินนะครับ
แล้วก็ต้องเดินไปอีกรอบ
นี่เลยนะครับ บริการได้ทุกอย่างเปิดบ้านเปิดรถนะครับ กุญแจตู้เซฟนะครับลูกตา หน้ารูปหล่อๆพ่อรวยๆคนนี้นะครับขอบคุณครับ